นี้ครับมันจะว้าวมากว้าวมากเขาแบบโอ้คิดอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถูกผิดไหมอีกเรื่องนึงแต่ว่าเรารู้สึกว้าวมากเวลาเราเจอเพื่อนเพื่อนต่างคณะเรียนในวิชาเดียวกันนะครับซึ่งที่คิดว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นในวิชา101เนี่ยจะได้เห็นเวลาอาจารย์มีคำถามให้เรื่องนึงเนี่ยแล้วให้เด็กแต่ละคณะตอบเนี่ยเด็ก JC ก็จะมองอีกแบบนึงเด็กรัฐศาสตร์ก็จะ โอ้ก็จะพุ่งเป้าไปเรื่องเดียวเลยเด็กนิติก็จะอ่ะมาแล้วกฎหมายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเด็ก แต่ที่น่าสนใจนะพี่ว่าเด็กสายวิทย์เวลาเรียนสังคมศาสตร์เนี่ยเขาจะมองโลกที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ เห็นเป็นรูปธรรมกับสายสังคมนะครับสังคมก็จะพูดเยอะมากพูดยาวมากแต่พอเจอสาย วิทย์ เนี่ยจะโป๊ะเลยครับยิงเป้าเดียวเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นความน่าสนใจของเด็กเวลาเขามาเจอกันในวิชาเดียวกันเนี่ยครับ
อืม เราก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองใช่ไหมคะพี่ดิมเนาะเห็นมุมมองของเพื่อนๆในต่าง
ใช่ครับ ของความหลากหลายมากธรรมศาสตร์โหเยอะมากแต่ละความคิดเนี่ยครับ
ใช่ ค่ะ หนูมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ยังไม่หลับใช่ไหมคะลูกยังไม่หลับกันเนาะ <chuckles>
<chuckles> ยังนั่งยิ้มกันอยู่เลย
ขอสักหนึ่งคำถามแล้วใครก็ได้ขอหนึ่งคำถาม
<chuckles>
เชิญเลยนะครับน้องๆ
ถามได้ครับ
ใครมีคำถามนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ที่มันมีคำถามไหมคะที่มณี ถามสักหน่อยลูก <chuckles>
ถามเรื่องส่งงานเรื่องเกรดเรื่องเพื่อนเรื่องความยากเรื่องความง่ายถามได้เลยนะครับ
อืม หรือเรื่องอื่นๆนอกเหนือจาก TU ก็ได้ค่ะนอกเหนือจากวิชาศึกษาทั่วไปก็ได้ค่ะการใช้ชีวิตหรือสิ่งที่หนูกังวลใจนะในการที่จะมา เขาเรียกอะไรอะเข้ามาเรียนในมหาลัยเพราะว่ามันจะมีความแตกต่างเนาะ กับที่เราเป็นเด็กมัธยมอะค่ะ มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะตรงนั้นนะคะ ซึ่งเราต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เห็นว่าก็รู้สึกเหมือนกันว่าจากนี้ไปอีกสัก2สัปดาห์น่าจะเป็นอะไรที่เครียดสำหรับพวกเราพอสมควรทั้งต้องลงทะเบียนเอยทั้งต้องเตรียมหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ ตั้งสติเลยนะลูก ตั้งสติเลยเนาะสติมาปัญญาเกิด <chuckles> นะคะตั้งสติตั้งสติ ค่ะ มีคำถามเพิ่มไหมคะ อาจารย์ก็มีคำถามเพิ่มไหมคะมีคำถามอยากจะถามพี่ทีมไหมคะ <chuckles>
<chuckles> ไม่มีอยากแชร์มากกว่าอยากแชร์มากกว่า
ไม่มีได้ค่ะ
เออ คือสมัยตอนเราเข้ามาเรียนที่ธรรมศาสตร์ แรกๆเลยเนาะมันจะมีความรู้สึกหนึ่งก็คือความรู้สึกแบบ โดดเดี่ยวอะ เออพอเข้ามาปีหนึ่งเทอมหนึ่งใช่ป่ะเพื่อนสนิทอะก็ไปอยู่ที่อื่นเออไม่ได้มาเรียนด้วยกันเงี้ยเออเข้ามามหาลัยวันแรกคือแบบรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วไม่กล้าเข้าสังคม <chuckles> อันนี้จริงๆคือ จำได้ว่าไปที่ท่าพระจันทร์แล้วเราก็นั่งอยู่ที่โต๊ะริมสนามบอลแล้วก็ดูเพื่อนในคณะเขาทำกิจกรรมแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบ เราเข้าไปถึงตรงนั้นไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ พอเริ่มรู้จักคนในคณะมันก็ดีขึ้นแต่พอไปเรียนวิชาต่างคณะพอเราอยู่ในระดับที่ชั้นที่มันสูงขึ้นมันต้องมีวิชาเลือกใช่เปล่าแล้วเป็นคน Indie ไงจะไปเรียนวิชาคณะอื่นที่เขาไม่ค่อยไปเรียนกันวิชาที่แบบคนเรียนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้ความรู้สึกโดดเดี่ยวพวกนั้นมันก็กลับมานะ เออ สิ่งหนึ่งนะ ที่ทำให้เราแบบ รอดมาได้เลยก็คือความรู้สึกว่า ถึงเราไม่มีใครอะเรายังมีตัวเราเองเป็นเพื่อน ถึงเราไม่มีใครเราก็ยังมีตัวเราเองเป็นเพื่อน แล้วแบบความรู้สึกพวกเนี้ยมันอะไรเอ๊ะความเชื่อตรงเนี้ยมันทำให้เรานิ่งขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิต ในมหาลัยได้คือ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าการเรียนมหาลัยมันไม่เหมือนมัธยม มัธยมห้องเรียนมันเล็กๆใช่เปล่า30คน40คนหรือ50คนน่ะแต่เราจะเกาะกลุ่มเนี้ย ไปเรื่อยๆทุกๆทุกๆเทอมทุกๆเทอมทุกๆเทอมแต่มหาวิทยาลัยอะมันไม่ใช่ พอเปลี่ยนเทอมปุ๊บ เราไปลงทะเบียนอีก sec หนึ่งเราอาจจะไม่เจอเพื่อนกลุ่มเดิมอีกเลยกลายเป็นใครก็ไม่รู้ใหม่หมดทั้งห้อง เนี่ยคือบางทีเราอาจจะสูญเสียความมั่นใจหรือสูญเสีย
อืม
เขาเรียกอะไรความรู้สึกมั่นคงในใจ ไปบ้างนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอะอยากให้จำเอาไว้ว่าถึงแม้ไม่มีใครเรายังมีตัวเราเองเป็นเพื่อนน่ะ พอเรานิ่งปุ๊บอะเราจะเริ่มเกาะ สายสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ง่ายขึ้นและมั่นคงมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มหาลัยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น นะครับอยากให้หล่อเลี้ยงความรู้สึกอันเนี้ยเอาไว้ว่าคืออย่างน้อยเรายังมีเราเรายังมีตัวเองเป็นเพื่อน นะครับมันก็จะช่วยทำให้เรา มีชีวิตในมหาวิทยาลัยได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะครับไม่สูญเสีย ความมั่นใจไม่สูญเสีย ความเป็นตัวเองด้วยนะครับประมาณนี้อยากฝากไว้อยากแชร์ไว้ประมาณนี้แหละนะฮะ อาจารย์อารียังไม่ได้เปิดไมค์มั้งครับ <chuckles>
Oops a daisy <chuckles> ก็ขอบคุณอาจารย์โซ่มากค่ะ ก็น่าจะไม่มีคำถามแล้ว เดี๋ยวจะได้เชิญท่านผอ. พี่ทิพวรรณเผื่อมีอะไรอยากจะฝาก เดี๋ยวจะเชิญทุกๆคนเลยค่ะว่ามีอะไรอยากจะฝากน้องๆเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ ขอฝากน้องๆว่าก็ตอนนี้เนาะเหตุการณ์โรคระบาดมันเยอะเราก็ดูแลสุขภาพตัวเองสุขภาพกายใจให้เราแข็งแรงแล้วก็ หมั่นติดตามการเรียนกับอาจารย์อย่าได้หลุดคือการเรียนเนี่ยเราได้ทั้งความรู้และทักษะที่เราจะย้อนกลับมาอีกไม่ได้ละเราจะเสียดายมากถ้าวันหนึ่งเราได้ทักษะอันเนี้ยไปใช้กับวิชาชีพในอนาคตคือพี่เองก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ตอนนี้เราเรียนปีหนึ่งเราก็ตื่นเต้นมากเลยเราก็ได้ความรู้อะไรเยอะแยะที่เราตื่นตาตื่นใจไม่เคยเรียนในระดับมัธยมมาก่อนนะคะก็ฝากน้องๆว่าเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้มากที่สุด เราจะสนุกเรียนด้วยความสุขแล้วก็สนุกกับมันนะคะ ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ ค่ะพี่ทีมมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะก่อนที่เราจะ หมด section ของเราค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับก็จริงๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เรียนตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามันก็ลำบากจริงๆแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ พี่ๆหรืออาจารย์หรือเจ้าที่ช่วยได้เนี่ยอันเนี้ยติดต่อกันได้เลยนะครับอย่างวิชาของพี่ก็จะเป็นแบบ อีเมลหาอาจารย์ผู้สอนอีเมลหา TA ได้โดยตรงเลยถ้ามีปัญหาเช่นไม่สะดวกเรียนไม่สะดวกส่งงานมีความเครียดมีความกังวลในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ทางพี่คิดว่าทุกวิชาเนี่ยพร้อม support และพร้อมสนับสนุนทุกคนในตอนนี้มากนะครับอยากให้อาจารย์ช่วยเหลืออะไรอีเมลได้เต็มที่เลยนะครับคุยกับอาจารย์ผู้สอนได้ใกล้ชิดมากแม้ว่าเราจะเป็นออนไลน์ก็ช่างนะครับแล้วก็ พี่ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนกรุงเทพในช่วงปีหนึ่งก็รู้สึกว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราอย่างที่อาจารย์โซ่บอกนะครับก็คือเราก็เสียความมั่นใจในระดับหนึ่งเหมือนกันเวลาเราเจอเพื่อน หลายๆที่มารวมกันแต่ว่าอยากให้เรารู้ว่าเราก็เป็นคนสำคัญของธรรมศาสตร์เหมือนกันนะครับก็ มีอะไร สู้ได้เต็มที่ตั้งใจเรียนได้เต็มที่แล้วก็สักวันมันก็จะเป็น วันของเรานะครับแล้วก็จะได้เห็นวันนั้นเมื่อตอนเราจบออกไปนะครับแล้วก็สู้ๆนะครับตอนเรียนปีหนึ่งจะผ่านไปได้ทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
พี่ทีมมาก พี่ต้อยกับพี่ปิมปี้มาลินีของเรายังอยู่ไหมคะพี่ต้อย อยากจะ บอกอะไรน้องๆนิดนึงไหมคะ อ๋อ
ใช่น่าจะหายไปแล้ว
<chuckles> แล้ว
<laughs> น่าจะหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่หายอาจารย์ฟังอยู่
ค่ะค่ะ
นั่นไม่หายวันนี้
ตลอด
อ๋อยังอยู่
เห็น อยู่พี่ต้อยเปิดหน้า
เครื่องกลับมาได้แล้ว
อ่ะฝากอะไรน้องๆให้กำลังใจน้องไหม
ก็อยากฝากให้น้องๆอย่าไปกังวลเพราะว่า เราเข้ามาเรียนเนี่ยพอดีไม่งั้นจะสนุกมากถ้าหนูได้เข้ามาในช่วงที่ไม่ใช่โควิด เราจะเจอผู้คนมากมายแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่และเรื่องแปลกเราอาจจะได้ เข้าสู่ยุคเทคโนโลยีจริงๆซึ่ง สมัยก่อนเราไม่เข้าใจหรอกคำว่า 4.1 4.0 แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาด แต่โควิดก็มีเรื่องดีที่ทำให้เราเข้าสู่ 4.0 ได้ว่องไวมากขึ้น ก็ฝากให้น้องๆดูแลสุขภาพนะคะ มีความสุขในการเรียน ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นไป วันนี้ขึ้นชั้น3ไม่ได้ ก็ออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้ามีปัญหาอะไร ถ้าพี่อยู่แถวนั้น หรือขึ้นไปที่ชั้น3ทุกคน ในห้องนั้น มีความยินดีที่จะ ให้คำปรึกษาทุก ค่ะอาจารย์คะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะจริงๆทั้งท่านผอ.ทั้งพี่ต้อยทั้งทีมงานของฝ่ายวิชาการมหาลัยเนี่ยน่ารักทุกคนเลยนี่ confirm อันนี้ขอ confirm ค่ะใจดีแล้วก็น่ารักทุกคนมากๆเลยเพราะฉะนั้นน้องๆมีอะไรก็ ไปขอความช่วยเหลือได้เนาะตอนนี้ นะคะแล้วก็ส่วนตัวของ
ค่ะ
อาจารย์เองก็คงไม่มีอะไรเยอะเนาะก็เชื่อว่าทุกคนเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะคะน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วไม่งั้นคงไม่ได้มานั่งบนหน้าจอตรงนี้หรอก <laughs> ได้มาเจอกับพี่ๆกับทางท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีศักยภาพอยู่แล้วดึงศักยภาพของเราออกมาให้ใช้ให้เต็มที่นะคะใช้ศักยภาพเราให้เต็มที่แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ4ปีที่เราจะอยู่ที่มหาลัย แล้วก็พยายามหาทักษะทั้ง3เสานะคะที่ทางท่านผอ.ท่านกล่าวไว้ตอนเริ่มต้นนะคะว่ามีเสาอะไรบ้างลองไปดูนะคะแล้วเราก็พยายามเติมเต็มเนาะสิ่งที่เราขาดให้ครบ3เสาทักษะทุกทักษะเหมือนที่ท่านอาจารย์โซ่บอกว่ามีประโยชน์สามารถนำเอาไปใช้ได้นะคะทำให้เรามองโลกกว้างขึ้นทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นและที่สำคัญคือมันทำให้เราเข้าใจตัวเราเองนะคะเราก็จะเปลี่ยนมุมมองอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะมาตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหมคะนะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะเพราะฉะนั้นอีก4ปีนะอาจารย์จะได้เห็นพวกเรานะคะใส่เสื้อครุยของธรรมศาสตร์อย่างภาคภูมิใจนะคะอาจารย์ก็ขอกราบขอบพระคุณทางท่านผอ.
อืม ค่ะ
พี่ทีมท่านอาจารย์โซ่พี่ต้อยแล้วก็เดี๋ยวยกเวทีให้กับทางผู้จัดเนาะค่ะขอบคุณเดี๋ยวยกเวทีเผื่อทางศูนย์บริการ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณอาจารย์อาลีด้วยนะคะ
ว่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์อาลีอาจารย์สุรุพงษ์แล้วก็น้องพีมากๆนะคะ
คุณค่ะอาจารย์
เดี๋ยวทางศูนย์บริการจะพูดอะไรทั้งนี้เดี๋ยวยกเวทีให้เลยนะคะทาง
ค่ะ
section เราเสร็จแล้ว
ค่ะ
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะทางศูนย์ ค่ะ
ก็เปิดไมค์ด้วยจ้ะ
คุณปิยพงศ์ปิดไมค์ไว้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพงเปิดไมค์จ้ะ
จ้ะ
เสียงไม่ออก
ก็ปิดไมค์อยู่
สามารถเปิดให้ได้ไหมพอดี
เรียบ โทษทีครับพอดีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับเมื่อกี้เปิดไมค์ไม่ได้นะครับ
จ้ะ
ครับ ก็ถ้าน้องๆนะครับไม่มีคำถามใดๆแล้วนะครับพี่ก็อาจจะต้องกล่าวขอบคุณนะครับแล้วก็ปิด session ในภาคบ่ายนี้นะครับ ในนามของ ศูนย์บริการนักศึกษาพิการนะครับฝ่ายการนักศึกษานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางกองบริหารงานวิชาการนะครับฝ่ายวิชาการนะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ สละเวลาโดยท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษานะครับ มากล่าวต้อนรับนะครับแล้วก็ทักทายนักศึกษาใหม่ของโครงการนักศึกษาพิการประจำปีการศึกษา 2564 นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผอ.ทิพวรรณนะครับกมลพัฒนานันท์นะครับผู้อำนวยการกองบริหารงานวิชาการนะครับและ พี่มาลินีแซ่ตั้งนะครับ รักษาการหัวหน้างาน วิชาศึกษาทั่วไปนะครับและยุทธศาสตร์ พัฒนาบัณฑิตนะครับหรือพี่ต้อยนะครับ ที่มาร่วมให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนในกลุ่มวิชาศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรวมถึงวิทยากรนะครับทั้ง3ท่านนะครับที่มาบรรยายในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาลีเทเลอร์นะครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ สุรพงษ์สุดประเสริฐนะครับ แล้วก็พี่บัณฑิตของเรานะครับ คุณเสวตโชตินะครับ วิชาชัยนะครับที่มาบรรยายนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ การเลือกเรียนนะครับการวัดผลประเมินผลในกลุ่ม วิชาศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ การเตรียมตัวนะครับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการเรียนในระบบออนไลน์ที่จะถึงในเทอมหน้านะครับรวมถึง การร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับการเรียนเกี่ยวกับวิชาศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งสิ่งต่างๆที่ทุกท่านนะครับได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็บรรยายในวันนี้นะครับ เป็นประโยชน์นะครับและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้ นักศึกษาพิการนะครับมีความรู้ความเข้าใจในวิชา พื้นฐานทั่วไปของมหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงสามารถเลือกเรียน ได้ตามความเหมาะสมและตามความสนใจของตัวนักศึกษาเองนะครับตลอดจนนะครับ จะช่วยให้นักศึกษาพิการนะครับ มีความพร้อมทางด้านการเรียนก่อนที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนที่ใกล้จะถึงนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทางศูนย์บริการนักศึกษาพิการเองนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะได้รับ ความอนุเคราะห์นะครับจากทาง กองบริหารงานวิชาการนะครับฝ่ายวิชาการที่จะมาร่วมให้ความรู้กับ นักศึกษาพิการของโครงการนักศึกษาพิการในปีต่อๆไปอีกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเปิดกล้องถ่ายรูปนิดนึงนะครับน้องๆเปิดกล้องถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
มาถ่ายรูปกันได้ใช่ไหมคะ
ไหนขอดูหน้าน้องๆ
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆหน่อย
ค่ะเปิดกล้องทุกคนเลยนะเก็บภาพ
ขอเปิดกล้อง
ไหนขอ
ตรงนี้
ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ดูหน้านิดนึง มาไหนมาโชว์ความงามกันหน่อย
ออกไป
หายไปแล้ว
ถ่ายแล้วใช่ไหมคะแล้วเราจะได้รูปยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้เลยครับ
<laughs>
พร้อมนะครับ
โอเค
1 2 3ขอบคุณครับ
ถ้าน้องๆยังอยู่นะครับขอความกรุณาเปิดไมค์เปิดกล้องนะครับขอบคุณท่านวิทยากรพร้อมกันอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
สู้สู้
รักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะผอ.สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่ต้อยสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ด้วยสวิตโชติไปและขอบคุณมากครับสวิตโชติ
ขอบคุณนะครับพี่ต้อย ทำไมช่วงออกแล้วออกกันอย่างรวดเร็วจังเลย
ออกกันพรึบเลยอ่ะยังไม่ถ่ายรูปก็ออกแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่เสร็จกันเลยอะออกกันพรึบพรับพรึบพรับแล้วอะ
ออกกันไว <coughs> พรุ่งนี้เป็นน้องภูมิเหรอลูก
ครับ
เป็นน้องภูมิทั้งวัน
ใช่ครับ ยกให้ภูมิทั้งวันเลยครับพรุ่งนี้ครับ
บอกให้เปิดกล้องช่วงหลังก็เลยเปิดกล้องกันเยอะหน่อย
ใช่ใช่
<coughs>
โมเดลยังอยู่นะฟ้าเอาฟ้าลัคนาออกไปแล้ว
<laughs>
โมเดลมี